สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับก็กลับมาอยู่กับจันอ๋องเหมือนเดิมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็จะเป็นการ review ครับในส่วนของตัวบริวารตัวสุดท้ายที่เราสามารถเลือกได้จากกิจกรรมปืนฉีดน้ำหรือกิจกรรมสงกรานต์นั่นเองนะครับก็คือเอเซเบลธาตุน้ำนั่นเองครับนี่ตัวเด็กถือไพ่นั่นเองนะครับธาตุน้ำนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับเป็นบริวารสายโจมตีระยะไกลครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าความสามารถของมันเนี่ยโดดเด่นทางด้านใดบ้างนั่นเองนะครับสำหรับบริวารธาตุน้ำเอเซเบลตัวนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะไปดูกันเลยตัวนี้อาจารย์ก็มีอยู่พอดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ปั้นไว้เท่าไหร่นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันอ่ะเดี๋ยวเราอยู่นี่นะครับได้ซ้ำมาจะเลือก64กันเนาะ azebell เด็กต้องสาบครับตัวนี้นะครับเป็นบริวารสายโจมตีระยะไกลครับแน่นอนว่าสายโจมตีก็ต้องเน้นไปที่พลังโจมตีต่างๆนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าสำหรับ azebell ธาตุน้ำตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอยู่ที่การโจมตีของมันนะครับจะเป็นการโจมตีแบบเมิน defense หรือว่าเป็นการโจมตีทะลุเกราะนั่นเอง นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยแน่นอนว่าในการโจมตีทะลุเกราะนะครับก็จะต้องเน้นไปที่พลังโจมตีล้วนๆนั่นเองเพื่อเสริมความสามารถในการทะลุเกราะเนี่ยให้รุนแรงขึ้นไปถึงขีดสุดนั่นเองนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันดีกว่านะครับว่านอกจากที่มันจะโจมตีทะลุเกราะแล้วเนี่ยแล้วเป็นสายระยะไกลแล้วนะครับมันยังมีความสามารถตัวอื่นที่มันโดดเด่นบ้างหรือเปล่านั่นเองนะครับไปดูกัน อ่ะมาที่ skill ก่อนนะครับ skill แรกก็คือจะเป็นการโจมตีปกตินะครับและก็มีโอกาส 70% ที่จะเป็นการเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับ เป็นเวลา 30 วินาทีเลเวล5นะครับอันนี้จะไม่ใช่ buff โล่นะครับไม่ใช่ buff โล่แตกนะไม่ใช่โล่แตกนะครับโล่แตกเป็นการลดพลังป้องกันทำให้โดน damage รุนแรงขึ้นแต่อันนี้เป็นการเพิ่มความเสียหายที่ศัตรูได้รับคือถึงจะไม่เกราะแตกนะครับมันก็ยังโดนแรงขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าตัวนี้มันเป็นบริวารสายโจมตีทะลุเกราะเพราะงั้นเนี่ย buff ที่เข้ากับการโจมตีทะลุเกราะมากที่สุดก็คือ buff เป็นการเพิ่มความเสียหายนั่นเอง ซึ่งทำให้ความสามารถในการทะลุเกราะเนี่ยยิ่งแรงมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับนะอันนี้ก็คือถือว่าท่าแรกก็โอเคนะครับเป็นการที่มันเข้ากับตัวมันเองก็คือโจมตีทะลุเกราะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับนั่นเองนะครับนะอันนี้ท่าแรกก่อน ท่าที่2นะครับก็คือเป็นการโจมตีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการ buff เพิ่ม Attack ครับเลเวล5นั่นเองก็คือเพิ่มถึง 50% ด้วยกันนะครับก็คือเป็นการเสริมให้ตัวเองเนี่ยสามารถโจมตีทะลุเกราะได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นการ buff เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานนะครับนะ เพราะการโจมตี skill ต่างๆจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับเป็นการ buff เพิ่มในส่วนของพลังโจมตีพื้นฐานแต่มันก็ส่งผลให้กับ skill เพิ่มเติมขึ้นด้วยนั่นเอง นะครับแต่ที่เพิ่มมากสุดก็คือในส่วนของการโจมตีทะลุเกราะนั่นเองครับเพราะว่ามันเป็นการเอาค่า Attack ของเราเนี่ยคูณเปอร์เซ็นต์ของ skill แล้วก็อัดเข้าไปที่ศัตรูโดยตรงนั่นเอง นะครับผมงั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่า2ท่าที่มันออกมาเนี่ยนะท่าแรกก็คือ buff ให้มันเพิ่มความเสียหายมากขึ้น กับ buff เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเสริมให้กับตัว azebell เนี่ยสามารถใช้ความสามารถในการโจมตีทะลุเกราะได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้ในส่วนของ combo ครับ combo ตัวนี้นะครับเมื่อมันโจมตีครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย ที่เมิน def เห็นไหมครับคือทะลุเกราะนั่นเองนะครับเป็นไปตาม Attack นะครับอยู่ที่ 2,464% นั่นเองเป็นการโจมตีแบบ4ฮิตนะครับนะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการโจมตีทะลุเกราะคือ damage สีม่วงนั่นเองนะครับที่รุนแรงมากนั่นเองยิ่งได้รับ buff จากท่าแรกที่เป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมและก็ buff ดาบที่เพิ่มพลัง Attack นะครับก็จะยิ่งเสริมให้ตัว combo ของตัว azebell เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นใครที่มีตัวนี้นะครับเวลาใช้ combo เนี่ยก็คือควรจะ เปิด debuff ใส่ตัวไว้ครบก่อนก็คือ buff เพิ่มความเสียหายนะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับส่วน buff โล่แตกเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะว่าอะไรมันโจมตีทะลุเกราะอยู่แล้วนั่นเอง นะครับนะทีนี้เรารู้แล้วว่ามันโจมตีทะลุเกราะนะครับแต่ว่ามันพิเศษยังไงหรือเปล่าเนี่ยไปดูที่ในส่วนของตัว skill ติดตัวครับว่ามันมีความโดดเด่นตรงไหนบ้างหรือเปล่านั่นเอง นะครับสำหรับในส่วนของตัว skill ติดตัวตรงนี้นะครับก็คือมันบอกว่าถ้าศัตรูเนี่ยที่ติด debuff รับความเสียหายเพิ่มขึ้น จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นอีก 30% นั่นเองครับคือพูดง่ายๆว่าเมื่อเราใช้ท่าแรกแล้วเนี่ยมันจะติด debuff รับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับมันจะโจมตีแรงขึ้นอยู่แล้วและถ้าเราโจมตี combo ใส่ศัตรูที่มันติด buff นี้อยู่เนี่ยนะครับมันก็จะแรงเพิ่มขึ้นอีก 30% นั่นเองครับพูดง่ายๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับสำหรับ azebell เนี่ยถ้าต้องการเสริมให้สุดๆจริงๆเนี่ยก็คือควรจะ เปิด buff ท่าแรกให้ติดครับแล้วก็ buff ดาบแล้วก็ค่อยใช้ combo นั่นเองนะครับนะก็จะเสริมความแรงให้กับตัว azebell เนี่ยสามารถโจมตีทะลุเกราะไปยังศัตรูได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมและก็ถ้ามีเรม นะครับเรมก็จะมีเรมธาตุ ไฟธาตุไม้ที่เป็นตัวแท้งเนาะอันนั้นก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับในกรณีที่ว่าเราไม่มีแท้งแต่ต้องการเอามาลงคู่กับ azebell ก็สามารถใช้เรมได้หรือว่าถ้ามีตัวแท้งที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับก็อาจจะเป็นเรมธาตุน้ำก็ได้ที่เป็นตัวโจมตีหมู่นะครับก็สามารถเอาลงมาคู่กันเพื่อเป็นการเสริมพลังโจมตีของตัว azebell เนี่ยให้สามารถเพิ่มขึ้นอีกถึง 100% นั่นเองครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัว skill ของ azebell ครับที่เน้นการโจมตีทะลุเกราะและก็เสริมความรุนแรงด้วย debuff ที่รับความเสียหายเพิ่มขึ้นแล้วก็ skill ติดตัวนะครับที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 30% ถ้าศัตรูติด debuff ความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองครับนะอันนี้ก็เป็นตัว azebell นั่นเองนะครับที่เป็นบริวารสายโจมตีไกลนั่นเองนะครับถือว่าโจมตีไกลทะลุเกราะนะตัวนี้นะครับใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับนะเพียงแต่ว่าตัวเท่าที่ดูนะครับถ้าวิเคราะห์จริงๆเนี่ยตัว skill ของมันอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับมีแค่ debuff ที่เสริมให้ตัวเองเนี่ยเวลาจัดทีมจริงๆก็อาจจะต้องเอาตัว buff หรือตัวแท้งที่มาช่วยเสริมให้มันสามารถยืนอยู่และจนถึงสามารถใช้ skill combo นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าถ้า azebell เนี่ยไม่ใช้ skill combo เนี่ย แทบจะไม่มีผลอะไรเลยในการต่อสู้นะเพราะว่า skill ต่างๆก็ไม่ได้รุนแรงมากเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ได้ทะลุเกราะเหมือนท่า combo นั่นเองนะครับผมนะอ่ะทีนี้ มาดูในส่วนของตัว skill กันบ้าง ไม่ใช่ skill สถิตินะครับ สถิติแล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็สังเกตว่าเปอร์เซ็นต์จะค่อนข้างน้อยอยู่นะครับคือตัว azebell เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าในการที่ตัดสินใจเลือกคราวนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ต้องเลือกตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครต้องการเลือกตัวซ้ำไปเพื่อทำการจุติก็ได้เหมือนกันนั่นเอง นะครับแต่ว่าถ้าจะมองว่าอย่างตัวที่แนะนำไปก่อนอันนี้ก็จะมีตัว อันโคน้ำใช่ไหมครับบาวาสกี้น้ำแล้วก็ตัวเอเลโตน้ำเนี่ยอาจารย์แนะนำว่า ถ้าไม่เลือกเอเลโตน้ำหรือ azebell นะไม่ใช่เลยเอเลโตน้ำหรือบาวาสกี้น้ำเนี่ย ก็อาจจะเป็นอันโคน้ำก็ได้เพื่อเป็นการเสริมตัวทีมให้แข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ สำหรับเกียร์ที่ azebell จะใส่นะครับแน่นอนนะครับว่าในการโจมตีของสายทะลุเกราะนะครับใส่โจมตีเท่านั้นครับเน้น Attack ล้วนๆเลยนะครับถ้ามี 8 ช่องก็ใส่อสูร8 ช่องเลยครับเป็นการเสริม Attack ให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการโจมตีทะลุเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับนะ speed ไม่จำเป็นอาจจะไปหาจากออฟเสริมก็ได้นะเพราะว่ายังไงซะ azebell เนี่ยมันต้องเน้นไปที่การโจมตีทะลุเกราะครับ แล้วก็ถ้ายิ่งมีตัวอย่างเช่นสปีเกลที่มาคอยเร่งเกจเนี่ยก็ให้สามารถออกทะลุเกราะได้เร็วขึ้นนั่นเองออก combo ได้ไวขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เก็บตัวแท้งของฝ่ายตรงตูเนี่ย ได้ภายใน แค่ประมาณ10วิเต็มที่นั่นเองนะครับถ้ามันแรงจริงๆนะตัวนี้นะครับนะเพราะงั้นเนี่ยเกียร์ที่แนะนำก็คือใส่เป็น Attack ไปเลยครับเป็นเกียร์อสูร2เซตเลยก็ได้ถ้าใส่ได้นะครับสำหรับ8ช่องนะ ตัวนี้นะครับ นี่ azebell นะครับในส่วนของขุมพลังตอนนี้ของ azebell ยังไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ามันยังไม่ปลดขุมพลังพิเศษ นะครับซึ่งขุมพลังอื่นๆของมันเนี่ยก็จะเป็นการเสริมแค่ตัว speed ต่างๆที่เป็นขุมพลังธรรมดาเป็นการเสริม speed นะก็คือ ให้สามารถออก combo ได้เร็วขึ้นนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเรามีตัวเร่งเกจอย่างสปีเกลเนี่ยมาช่วยเนี่ยก็จะสามารถออก skill ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้ก็เป็นตัวเลือก นะครับเป็นตัววิเคราะห์แล้วนะครับว่าตัวนี้เราเหมาะจะเลือกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาสรุปตอนท้ายนิดนึงก็คือที่เราสามารถเลือกได้ก็จะมีตัวอันโคใช่ไหมครับที่เป็นตัวแท้งนั่นเองใครขาดแท้งก็สามารถเลือกได้นั่นเองเพื่อเอาไปใช้งานในทีมนะครับนะแท้งที่มีความสามารถโดดเด่นก็คือเรื่องของอะไรครับสร้างภูมิคุ้มกันนะครับก็คือทำให้เพื่อนเนี่ยไม่ตายนั่นเองเลือดไม่เหลือต่ำกว่า1นะครับและก็สามารถฮิวได้ด้วยนั่นเองนะครับหรือจะเป็นบราวาสกี้น้ำ บริวารสาย PVP นะครับที่เป็นการตีและลบ buff ศัตรูนั่นเองทำให้ตัวแท้งหรือตัวที่มี buff เยอะๆเนี่ยนะครับสามารถหายไปหมดได้ภายในการใช้ combo เพียงแค่ครั้งเดียวนั่นเอง นะครับผมและก็ถัดมาเป็นตัว เอเลโต้ครับตัวนี้ตัวโปรดของอาจารย์เลยนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวสาย support นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออก combo สามารถส่ง combo ให้กับแม่ชีน้ำได้ถ้าใครใช้ชีน้ำเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของการเร่งเกจ สาย support และก็ลดเกจศัตรูด้วยนั่นเองถือว่าเป็นบริวารสาย support ที่ค่อนข้างโดดเด่นเหมือนกันนะครับและก็ตัวสุดท้ายที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือในส่วนของตัว azebell ธาตุน้ำนั่นเองที่เป็นสายโจมตีระยะไกลมีความสามารถในการโจมตีทะลุเกราะนั่นเองครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อาจารย์แนะนำให้เป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าในบรรดา4ตัวที่จะได้จากกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยเราจะเลือกตัวไหนกันดีนะครับนะ4ตัวนะครับ นี่แต่กิจกรรมล่าสุดที่เป็นกิจกรรม GM Shop มันสุ่มเนาะอันนั้นคงไม่ต้องแนะนำนะครับแล้วสุ่มดวงใครดวงมันเลยนะครับ นี่ นะครับที่บอกไปนะครับ4ตัวนะเพราะงั้นรักใครชอบใครอยากได้ตัวไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยนะครับนะก็จากดูคลิปของอาจารย์แล้วก็อาจจะเป็นตัวช่วยอย่างที่บอกนะครับใช้ในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนะสงสัยอะไรก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับในตัวท้ายคลิป YouTube หรือในกลุ่มก็ได้เหมือนกันนั่นเองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับนะ อ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการจบไปแล้วสำหรับการ review บริวารที่มาจากกิจกรรมนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงซะตัวต่อไปอาจารย์จะ review อะไรหรือจะมีคลิปมาแนะนำเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะทยอยทำลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับนะส่วนถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถพูดคุยสอบถามกันในกลุ่มได้หรือว่ามาถามกันใต้คลิปของอาจารย์ก็ได้เหมือนกันนะครับนะยังไงก็เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมอ่ะยังไงซะสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงซะเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้ามีอะไรเด็ดๆก็จะมาพูดถึงกันนะครับผมยังไงซะวันนี้อาจารย์ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ